ฮันเน่ SQ5 อยู่กับผมอีกเช่นเคย Timber Z Studio รีวิววันนี้ กับเจ้าตัวรุ่นพิเศษ Tesla Model เป็นจอรุ่น SQ5 เป็นรุ่น Special นะครับ ตัวนี้มีตั้งแต่ 9 นิ้ว 10 นิ้ว และก็ 13.3 นิ้ว หน้าจอเป็นจอ 2K ระบบโมเดล Tesla เรียบร้อยแล้ว SQ5 ตัวนี้ราคาย่อมเยามาก ราคาอยู่แค่หลักพันเท่านั้นนะครับ โอ้โห มาดูกันดีกว่าว่าภายในมีอะไรมาบ้าง มาดูกับเจ้าตัว SQ5 ตัวนี้ภายในนะครับโอเค แกะมันออกไป หน้าจอสวยสดงดงาม หน้าจอเป็นแบบ 13.3 นิ้วนะครับ สวยมากใหญ่มาก ภาพสวยคมชัดทุกอย่าง แล้วก็มีไมค์มาให้ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยมา เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
มาดูภายในเจ้าตัว Special SQ5 ยังคงความภาพยังคงสวยสดงดงามเหมือนเดิม หน้าจอเดสก์ท็อปตรงนี้สามารถกดลูกเล่นได้เหมือนเดิมเช่นเคย รถตรงนี้ยังสามารถเปลี่ยนได้ตามลักษณะการใช้งาน รถตรงนี้วิ่งได้แบตเตอรี่โชว์เรียบร้อย หากแบตใกล้จะหมดสามารถไปเปลี่ยนแบตได้ก่อนรถจะดับโอเค นี่สวยดีนี่ดีๆมากเลย ตรงนี้สามารถดูความเร็วรถขณะขับขี่ได้นะครับ ตรงนี้แสดงไฟว่าเปิดไฟหรือยังนะครับ โอเค ภายในของเจ้าตัว SQ5 ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดของโมเดล Tesla นะครับ ราคาย่อมเยาอยู่แค่หลักพันเท่านั้น ตรงนี้ดีไซน์ตรงนี้เป็นจอ 13 นิ้วนะครับ ดูกระดาษ A4 แผ่นหนึ่งเลย นี่คือ 13 นิ้ว 13.3 นิ้วนะครับ กระดาษ A4 โอ้โห หน้าจอใหญ่มากราคาถูก โอเค มาดูว่ามีอะไรบ้าง มีดิสนีย์โปรแกรมดูหนัง มี map Google Map มาให้นะครับ แล้วก็มีทีวีให้ มี YouTube ให้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มมี Netflix ให้ด้วย อย่างอื่นอยากโหลดอะไรสามารถโหลดได้ตามต้องการ และหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอไร้ปุ่มสัมผัสแล้วนะครับ ไม่มีปุ่มสัมผัสเลย สามารถกดปุ่มตรงนี้ช่วยเหลือได้เหมือนคล้ายๆสไตล์ iPhone นะครับ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าข้างในสเปคเป็นยังไงกันบ้าง สเปคข้างในตัวนี้เป็นตัว SQ5 สเปคเป็น CPU 8 Core UIS ความเร็วอยู่ที่ 1.6 GHz นะครับ CPU ทุกตัววิ่ง 1.6 ดู 1,000 ขึ้น 1,600 1,200 เต็มเลยนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้หน้าจอเป็นหน้าจอ 2K หน้าจอ 2K คือ 2,000 คูณ 1,200 หรือไม่ก็เป็น 1,920 คูณ 1,200 อันนี้ถูกต้องนะครับเพราะจอใหญ่มันเลยขับได้แค่นี้นะครับ เนี่ยคือ 2K นี่แรมมาเป็น 4,096 คือแรม4กิก ROM อยู่ที่ 52 ที่จริง ROM ตัวนี้จะเป็น 64 กิกนะครับ แต่มันสามารถใช้ได้แค่นี้เพราะว่า ซอฟต์แวร์อย่างอื่นของจอมันกินไปนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ หน้าจอตรงนี้มีอะไรอีกบ้างที่จะให้มา นี่คือไมค์ที่ช่วยสื่อสารขณะขับขี่ถามว่ามันช่วยเรื่องอะไร มันช่วยให้ไมค์คมชัดตัดเสียงรบกวนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคเอาออกไป ตรงนี้มีซิมได้สามารถใส่ซิมการ์ดได้มีอินเทอร์เน็ตในตัวเมื่อเราใส่ซิม นะครับ ต่อมามีสาย USB ปกติสามารถชาร์จแบตได้ปกตินะครับ โอเค ลูกเล่นของเจ้าตัว SQ5 ก็จะเป็นประมาณนี้ ราคาย่อมเยาจับต้องได้ ราคาหลักพัน ขนาดโคตรใหญ่โอเค สนใจพร้อมเลยที่ตอนนี้ที่ Timber Z Studio ครับ